สวัสดีค่ะ ร้าน Goddess of Jadeite นะคะ วันนี้จะมารีวิวเจาะลึกภารกิจการทำแหวนหยกม่วงทองคำให้กับลูกค้านะคะ โดยเม็ดนี้เป็นหยกม่วงเนื้อเทียนโปร่งแสงนะคะ เนื้อสะอาดนะคะ สีเข้มมากค่ะ เป็น lavenderjade นะคะ วงนี้เบ็ดเสร็จรวมใบเซอร์ใช้งบไม่เกินหมื่นสี่นะคะสำหรับวันที่ทำราคาทองประมาณบาทละ สามหมื่นห้าพัน ใครสนใจใส่งานทองทักมาปรึกษาก่อนได้ค่ะ นี่ค่ะจุดเด่นของวงนี้คือสีม่วงที่เข้มชัดมาก เวลาไปออกใบเซอร์เขาจะลงเป็นสี purple นะคะ ก็คือม่วงเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีแบบเม็ดที่วางรอบๆ เวลาไป cer จะออกเป็น pastel purple นะคะพาสเทลก็จะสีม่วงแบบฟุ้งฟิ้งหน่อยนะคะ และหยกม่วงไม่ว่าสีเข้มหรืออ่อนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบเซอร์นะคะ เพราะจากสถิติส่วนตัวที่เจอมาคือเวลามีการแลกเปลี่ยนมือกันเนี่ยนะคะ ใครๆก็จะการันตีว่าเป็น A หมด แต่พอไป cer จริงเนี่ยมันไม่ A เนี่ยรู้สึกว่าสีม่วงมันจะเจอถี่กว่าสีอื่นๆนะคะ อย่างพวกตัวอย่างที่โชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ตอนได้มาเขาก็จะการันตีว่าเป็น A หมด ถ้าไม่ A ให้เอามาคืนได้ หลายๆ คนได้ยินประโยคนี้แล้วก็มั่นใจเลยเก็บสะสมไปเรื่อยไม่เคยไปเช็คนะคะ ก็แนะนำให้ random ไปเช็คดูบ้างนะคะ อย่างพวกนี้พอเราไปเช็คแล้วมันไม่ A นะคะเขาก็รับคืนหมดนะคะ คือตราบใดที่เราไม่ได้เอาก้อนดิบธรรมชาติหยกม่วงมาเจียเองตั้งแต่ต้นสายการผลิตนะก็วางใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะมันเป็นสีปราบเซียนนะคะ อย่างข้อมูลที่ได้มาจากอาจารย์ห้องแลบท่านหนึ่งนะคะ ปัจจุบันมันมีหยกม่วงบางประเภทที่มันไม่ A แต่ก็ไม่ทำปฏิกิริยากับไฟฉายส่องหยกนะคะ ดังนั้นจะใช้ไฟฉายอย่างเดียวแล้วสรุปเลยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสผิดพลาดได้นะคะ นอกจากนี้จากประสบการณ์ตรงที่เราวิ่งเข้าหาห้องแลบเป็น สิบ สิบ ที่นะคะ บางที่เนี่ยเวลาเราส่งหยกม่วงไป cer เนี่ยเขาส่งคืนก็มีนะคะ แล้วก็ไม่คิดตังค์เพราะเขาบอกว่ามันสรุปผลไม่ได้นะคะ ขนาดเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะกว่าคนทั่วไปที่มีแต่ไฟฉาย แต่ว่าบางชิ้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสรุปผลยากจริง ๆ ค่ะ อย่างไรก็ตามส่วนตัวนะคะ ตัวเลือกที่ดีที่สุด สาม ตัวของเราในตอนนี้ก็คือ จี ไอ เอ จี ไอ ที แล้วก็ จี อาร์ เอ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ห้องแลบ จี อาร์ เอ นะคะ ในการการันตีหยกม่วง Jadeite Type A ให้กับลูกค้านะคะแลบนี้ออกแนวอินเตอร์หน่อยเวลาเข้าไปแล้วเหมือนไม่ค่อยเจอคนไทยเหมือน จี ไอ ที นะคะ จะเจอแต่ชาวต่างชาติที่เป็นชาวเอเชีย ไฮไลท์คือเขามีผู้เชี่ยวชาญด้าน jadeite jade นะคะ เป็น expert นะคะ จากฮ่องกง Institute of Gemology นะคะฮ่องกงก็เป็นตลาดหยกที่ใหญ่และมูลค่าการเทรดอันดับต้นๆของโลกนะคะ พวกหยกสวยๆ แพงๆ ดีๆ ก็มาประมูลกันที่นี่นะคะ เขาต้องผลิต expert ด้านหยกเยอะนะคะ การมาตรวจที่นี่แล้วได้ใบเซอร์รับรองเนี่ยมันก็เหมือนกับการผ่านมาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญที่มาจากแหล่งค้าหยกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ และแล้วก็เรียบร้อยนะคะ หยกเม็ดนี้ก็เป็น jadeite Type A หยกม่วงสีเข้มเนื้อและสีตามธรรมชาติเน้นๆนะคะ แบบนี้เราก็พร้อมทำตัวเรือนให้ลูกค้าได้นะคะ คือเราต้อง cer เฉพาะเม็ดเดี่ยวก่อนนะคะ พอมัน A แล้วค่อยไปใส่ตัวเรือนแล้วก็ไปออกใบนะคะ ถ้าใส่ตัวเรือนเลยแต่แรกแล้วก็ไปออกใบทีเดียวเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ A ขึ้นมานี่ก็แก้ไขวุ่นวายนะคะ ต้องถอดเม็ดหยกเก่าแล้วก็ใส่เม็ดหยกใหม่เข้าไป พอไปออกใบใหม่นี่ก็ต้องจ่ายซ้ำอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะก็มารีวิวใบเซอร์นะคะ มาดูตรงนี้เป็นการันตีเป็น natural jadeite jade นะคะบรรทัดล่างๆก็จะมี color เป็น purple นะคะเพราะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ ไม่มีคำว่า pastel นะคะ แล้วก็เป็น A Jade นะคะ เนื้อและสีตามธรรมชาติเน้นๆ มาจากประเทศพม่า แล้วแลบนี้เขาตรวจทองได้ด้วยนะคะ Natural Jadeite Jade นะคะ Set in the Yellow Gold ไนน์ เค นะคะ ตัวเรือนเป็นทองคำแท้ เก้าเค ค่ะ แล้วก็มีลายเซ็นรับรองจากผู้เชี่ยวชาญด้านหยกนะคะ เจ เจ ดี Jadeite Jade นะคะ นี่นะคะแหวนหยกม่วงนะคะ Lavender Jade แท้นะคะ Jadeite Type A ในตัวเรือนทองคำแท้นะคะ ก็จะใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำนะคะ ทรงนี้ใส่สบายติดนิ้วได้ทุกวันนะคะ ใครสนใจใส่หยกม่วงทองคำแบบนี้ทักแชทมาปรึกษาได้นะคะ อยากได้แหวนงบประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะประเมินให้นะคะ ตามความเหมาะสม